รอบนี้พาไปเที่ยวแคแคกัน หาแคเรงไหมไปเวียดนามไปสองเมืองไปดาลัดกับมุยเน่ ดาลัดอันที่เด่นๆของเขาก็เป็นสวนดอกไม้ก่อนเดินทางกันต้องเตรียมตัว ศึกษาเส้นทางเที่ยวรถที่พัก ซึ่งกาอัตราแลกเปลี่ยนเงิน ถ้านั้นจองตรงผักต่อเครื่องพอถึงแล้วอันให้เดินไปหน้าสนามบิน มันมี รถบัสเข้าเมืองอยู่ แคบๆเดินกันสักคิด เพราะว่าคุณมาเดี๋ยวไม่มีเทหนัง ยื่นกันค่าแข้งแล้วว่าที่ถึงนั้น สองข้างทางเขาก็เป็นป้าเสียหมา บ้านคนนั้นห่างๆวางเทชานไปอันเมืองดาลัดอันอากาศไม่ถึง20 องศาก็ได้เดินกันเละไม่ผักเหนียวตัว ลมก็เย็นเย็น รถจะมาจอดเทคิวรถหน้าห้างบิ๊กซี พอลงจากรถแล้วก็เราก็ข้ามมาที่ห้างเลย มาซื้อซิม โย่เมืองเนาะไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ลำบากเลยพอเตอเนอ หน้าห้างเขาจะเป็นลานกว้างๆ มีขายของ ร้านสองร้าน ซึ่งก็มีพวกคาเฟ่พวกอะไรแบบนี้เลย มันโยริมบึ้งนี่บรรยากาศดี พอต่ออินเทอร์เน็ตได้เสร็จก็เดินไปเทพักเลย เดินเลียบเลียบบึ้งกันไป พอตีข้ามนุ่นเท่านั้นบ่เตอเนอ เหมือนที่เขาว่าเลย รถยางแน่น แล้วก็ ไม่จอดตีเดียว ต้องหาจังหวะรถติด พอข้ามนุ่นได้เสร็จแล้วก็เอา เป้าไปเก็บที่พักมาเดิน ลาตัวขำของเขาเลย แต่มาหาเลยกินกันแล้ว มันตีขำแล้ว มันเป็นตลาดกลางคืนของเมืองดาลัด อาหารก็เป็น อาหารง่ายๆก้าวเอก็ค่าสั้นๆนะอินดูนี่ แต่ที่มานก็เป็นพวกนมปังเลย มีทุกแบบชาติ เขากินกับน้ำเต้าหู้ กาแฟอะไรแบบนั้นเลย เคยกินกี่อันก็คิดตั้งเท่านั้นแหละ รองทองไปก่อนสักอันสองอันก็ได้ เดินแลก่อนเล็งๆไว้ ว่าตีกินเลย ลาดกลางคืน มีผัก มีผลไม้ขายกัน เคยไม่อยากข้าว ก็ซื้อผลไม้ไปกินกันได้ ก็เดินไปในโซนที่เขาขายของป่าเลยทีนี้ พอเหยียบไปทีแรกนึกว่าชานมาลาดกิมหยง เหมือนกันป๊อก ขายผลไม้อบแห้งถุงใหญ่ๆ ถั่ว ใบชา กาแฟ ไรมีเพ เดินแลกันแล เดินชมกันไปก่อน เพิ่งมาวันแรก อย่าเพิ่งซื้อไรมาก แต่เขาว่ากาแฟนี่ ของเวียดนามนี่หรอยนัด ต้องลองชิมกันมั่งแหละ ทีนี้ก็แยกย้ายไปหาของกินกันเลย เคยชอบไรก็กินนั่น ชานใส่ค่าใช้จ่ายคร่าวๆ ไว้ให้ กาประมาณ 2,000 วา พอกินไรเสร็จ กะดับพักผ่อนกันก่อน ต่อเช้าได้เที่ยวกันแล้ว